อุทัยธานี ไม่แผ่ว พระเจ้าก็ไม่เว้น ปลายสายแอบอ้างเจ้าหน้าที่สรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง อ้างว่าทางพระได้เปิดบริษัทเครื่องสำอาง และพยายามหลีกเลี่ยงการเก็บภาษี พร้อมพระประกาศผ่านจอทีวีว่าให้หยุดทำมันบาป เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังวัดป่าแจ้งประจักษ์โกศล หมู่ที่ สิบห้า บ้านคุ้มเกล้า อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี หลังได้รับการเปิดเผยจากพระสรายุทธ อายุ ยี่สิบห้า ปี ว่าช่วงบ่ายสองของวันนี้ ขณะที่กวาดวัดอยู่ที่วัด ได้มีปลายสายอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรเรียกเก็บภาษีย้อนหลังเกี่ยวกับการจดทะเบียนการค้าบริษัท จำพวกขายเครื่องสำอาง ลิปสติก พร้อมกับแอบอ้างมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรอุดรธานี โดยทางพระสรายุทธได้บันทึกเสียงไว้ได้ พร้อมกับมีการพูดคุยกับปลายสาย โดยได้บอกว่าพระเองได้บวชอยู่ขณะนี้ ไม่เคยไปเปิดบริษัทอะไรเลย พร้อมกับสนทนากับเสียงปลายสายว่า เดี๋ยวพระเองจะไปแจ้งความนะ ปลายสายตอบเดี๋ยวจะนำหลักฐานทั้งหมด แฟกซ์เอกสารมาให้พระ พร้อมกับมีการแอบอ้างว่าจะโอนสายไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมืองอุดรธานี โดยให้พระบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าทางปลายสายนั้นได้ช่วยให้กับพระเองได้เข้าแจ้งความ ล่าสุดทางปลายสายที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรโดยระบุชื่อนามสกุลแล้วได้โอนสายไปให้เจ้าหน้าที่สภ.เมืองอุดร ที่ปลายสายแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดูเหมือนว่าจากที่พระฟังจากปลายสายที่แอบอ้างเป็นสรรพากรกับที่แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพูดไม่ตรงกัน อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง จึงได้รู้ว่าโดนแอบอ้างหลอกแน่นอน พร้อมกับติดต่อไปที่เบอร์ คอลเซ็นเตอร์ ที่แอบอ้างเป็นสรรพากรอีกครั้ง ก็ตัดสายทิ้งไป ต่อมาตัวพระเองได้โทรไปที่สภ.เมืองอุดร ถามถึงชื่อตำรวจที่ในคลิปเสียงที่ได้สนทนาไว้ ได้บอกชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดร โดยระบุชื่อนามสกุลเช่นกัน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี บอกไม่มีตำรวจชื่อนี้ พร้อมให้พระแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ในพื้นที่ในจังหวัดอุทัยธานีได้เลยทั้งนี้ทางพระเองได้เข้าลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.บ้านไร่ พร้อมกับประกาศผ่านหน้าจอทีวีว่าให้พวกคอลเซ็นเตอร์หยุดได้แล้ว สงสารชาวบ้านที่ไม่มีจะกินตกเป็นเหยื่อ เสียเงินเสียทอง บางคนก็หลงเชื่อขนาดพระยังไม่เว้น ทำไปก็บาปกรรม News24 สำเนา ทองศรี ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน